สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่เขาค้อนะครับ มาอยู่จุดตรงที่เรียกว่าแทนรักทะเลหมอกครับ จุดนี้เมื่อก่อนเคยมาเที่ยวเขาค้อครั้งแรกจำได้ไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้ เคยกินขนมจีนร้านนี้ รอบสองก็เคยกินข้าวครับ แต่รอบนี้ น่าจะเป็นรอบที่สี่ครับ ทุกรอบมาก็จะแวะถ่ายรูป ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่สวยสวยงามครับ ของเขาค้อเขาบอกว่าแทนรักทะเลหมอกครับ เนี่ยเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมานั่นนะครับ ผมจะให้ชม นี่ก็คือแทนรักทะเลหมอก วันธรรมดานักท่องเที่ยวไม่เยอะ แล้วก็ไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยวครับ ให้ชม นี่เป็นจุดชมวิวครับนี่ไว้ให้นักท่องเที่ยวเช็คอินถ่ายรูป ถ้าเป็นฤดูท่องเที่ยว จุดนี้จะเต็มไปด้วยดอกไม้แล้วก็สวยงามมากแทนรักทะเลหมอกครับ ก็ถ้ามีฝนตรงนี้ก็คงมีหมอกนะครับ ปลายฝนต้นหนาวเขาจะเยอะลงไปข้างล่าง อันนี้ก็ให้นักท่องเที่ยว ลงมาถ่ายรูปเช็คอินได้ ประมาณนั้น ถึงแล้วแทนรักทะเลหมอก ที่เห็นอ่างเก็บน้ำนั่นก็คืออ่างเก็บน้ำรัตนในครับแต่ก็ไม่เคยเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไป ดูส่วนสภาพข้างบนจะประมาณนี้ จุดนี้ข้างล่างน่าน่าจะยังสวยอยู่ถ้าเป็นฤดูหมอกก็คงจะสวยงามมาก ตรงนี้จะมีขนมจีนเจ็ดสีขายด้วยครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือไม่ แต่ตอนนี้ผมกินอะไรไม่ได้แล้ว แน่นแน่นท้องอิ่มครับให้ชมวิวสวยๆของเขาค้อแทนรักทะเลหมอกครับ หน้าฝนแต่ไม่มีฝน ก็ดูฤดูท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว ฤดูนี้จะไม่ค่อยเยอะครับ เดี๋ยวผมอันนั้นเป็นตัวของร้านเขาเดี๋ยวผมจะพาเดินดูวิวรอบๆครับเป็นอย่างข้างบนก็สวย นี่เป็นร้านเขาก็มีกาแฟมีอาหาร แต่ผมก็คงเข้าไปกินอีกไม่ได้ละ เขาก็มีห้องมี มีรีสอร์ท ให้พัก อันนี้ปลูกเตรียมรอ หน้าหนาว ดอกไม้เขายังจัดสวยงาม สวยงาม ไม้ยังสวยครับ อันนี้ทางเดินลงไป ร้านอาหาร ไปจุดชมวิวได้ อันนี้ไม่มี มีแต่แมว ผมจะให้ดูด้านบน เดินขึ้นมา อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจเป็น โอ้ห้องเก็บของ นี่ก็ทางลงไปอีกด้านนึง นี่ สวยงามมาก ให้ดู ดูวิวคือคือ นี่ครับ ดอกไม้สวยๆ ที่ แทนรักทะเลหมอก เขาค้อพี่น้อง จุดนี้อยู่ ข้างทางนักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมารู้จักดีครับ ผ่านไม่ได้สำหรับจุดนี้ ดอกไม้ สวยงามบ่อ ชมดอกไม้สวยๆครับ ดอกไม้สวยๆที่แทนรักทะเลหมอกมีกังหันด้วยนะครับ ตรงนี้เขา รักษาความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิดเหมือนกัน โอ้ตรงนี้เขาเดินไม่ได้ ตรงนี้เขาให้คนมา เช็คอินถ่ายรูปครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่ง ตรงนี้ก็เดิน เดินลัดลงไปนี้ได้ ประมาณนั้น นี่ก็เป็นลานเมรุใหญ่ครับ สวยงาม ร้านเขาอยู่ที่ตั้งสวยงามจริง สวยงามครับแต่รักทะเลหมอก นักท่องเที่ยวมีรถคันหนึ่งสงสัยโต๊ะที่นั่งกินข้าวสั่งอาหารเต็มโต๊ะเลย แล้วผมก็จะไปต่อครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม